ครับพี่น้อง ผมมาให้อาหารหมูแบบลดต้นทุนแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ คือผมจะเอากล้วยนี่แหละครับสับให้มันกิน สับให้เพิ่นกินนี่พี่น้อง เพิ่นเพิ่นก็กินดีดีเด้อพี่น้อง ก็ลดต้นทุนไปอีกแบบนึงพี่น้องก็บ่ได้เปลียงห้ำเปลียงหยัง มีต้นกล้วยก็สับให้เพิ่นกิน มีหญ้ามีหยังก็เอามาให้เพิ่นกินเพิ่นก็เลี้ยงง่ายอยู่พี่น้องเลี้ยงหมูป่าลูกผสมก็ได้ สร้างรายได้พอได้ใช้ได้สอยนำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้อง การเลี้ยงหมูนี่ ผมเลี้ยงมานี่ก็หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่แหละครับ อาหารที่ผมเอาให้หมูกินก็มีต้นกล้วยสับจั่งซี้ล่ะครับ สับแล้วผมก็โยนให้เพิ่นกินจั่งซี้ล่ะครับนี่นี่แหละครับพี่น้องสับให้เพิ่นกินจั่งซี้ล่ะสับแล้วก็โยนให้เพิ่นกินจั่งซี้ล่ะก็บ่ต้องไปใส่หัวอาหาร มันก็เปลืองเงินเปลืองต้นทุนเราไปอีกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยหาวัตถุธรรมชาตินี่ล่ะต้นกล้วยแหน่บอนแหน่ล่ะครับ ผมมาโยนให้มันกิน นี่นะครับพี่น้องเพิ่นจะกินไปลักษณะจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็กินดีดีเด้อพี่น้องกันดูเอามาสับให้เพิ่นน่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผมมารีวิวให้เบิ่งการให้อาหารหมูธรรมชาติของผมครับ แบบธรรมชาติครับ คลิปหน้ามีอันใดดีๆผมก็จะถ่ายลงให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้แหล้วเนาะครับ พี่น้องกดติดตามผมเด้อสายชลคนเลี้ยงหมู สวัสดีครับ